ผลการแข่งขันแบดมินตันสุธีรมานคัพ 2025 นัดที่ 3 ทีมชาติไทยแพ้จีน 1-4 คู่ที่ 1 ประเภทคู่ผสม โอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล กับจอมแจมพนมาศเหมือนวงคู่มือ 22 ของโลก แพ้เฟิงยันเจ้อกับเว่ยหยาซินคู่มือ 95 ของโลก 21-23 11-21 คู่ที่ 2 ประเภทชายเดี่ยว กันกันตพลหวังเจริญมือ 11 ของโลก แพ้หลี่เชื่อเฟิงมือ 5 ของโลก 1-2 เกม 18-21 21-17 13-21 คู่ที่ 3 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ 13 ของโลก ชนะหวังจื้อยี่มือ 2 ของโลก 2-1 เกม 21-19 13-21 23-21 คู่ที่ 4 ประเภทชายคู่ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรน คู่มือ 63 ของโลก แพ้เหลียงงวยเกงกับหวังชางคู่มือ 3 ของโลก 14-21 14-21 คู่ที่ 5 ประเภทหญิงคู่ เฟรมสุพิศราเปียวสามพราน กับเจนชนิชาสุเจตประภารัตน์แพ้หลิวเชียงชูกับฐานหนิงคู่มือ 1 ของโลก 11-21 8-21 สรุปตารางคะแนนกลุ่ม A จีนเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม โดยชนะทั้ง 3 นัดมี 3 คะแนน ทีมชาติไทยเข้ารอบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม ซึ่งชนะ 2 แพ้ 1 มี 2 คะแนน อันดับ 3 ฮ่องกงชนะ 1 แพ้ 2 มี 1 คะแนน ส่วนแอลจีเรียแพ้ทั้ง 3 นัด